ตามที่ปุ๋ยเคยได้บอกไว้เนาะจ้าว่าปุ๋ยจะเฮ็ดหลังคาหม่องระเบียงนั่งเล่นหม่องนี้นะคะทุกคน เนื่องจากว่าใกล้จะฮอดหน้าฝนแล้วเนาะจ้า อีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็แดดแดดเนาะค่ะทุกคน ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดหลังคาไว้นะคะ เฮาก็จะมีพื้นที่เอาไว้สำหรับนั่งเล่นหลายขึ้นนั่นเอง มื้อนี้ก็บรรยากาศดีเนาะจ้า ฝนลงเม็ดพอตั้งแต่ขี้ดินลายนี่ล่ะค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็เซาตกเนาะจ้า ตกอยู่ทางอื่นนะคะ ทางเฮาบ่ตกเนาะจ้า มื้อนี้ก็ลุยงานคนเดียวอีกคือเก่านั่นล่ะจ้าทุกคน เฮาก็จะมาเฮ็ดโครงหลังคาเด้อจ้า ตั้งใจว่าอยากจะมุงให้มันแล้วเร็วๆจั่งซี้นะค่ะ พอดีว่ามีไพหญ้าเก่าอยู่เนาะจ้า ที่รื้อออกจากเถียงนาหลังนั่นล่ะ บัดทีนี้เนาะจ้า เสียดายนะคะ ก็เลยว่าจะมาเฮ็ดเป็นมุงหลังคาหม่องนี้ ไม้ที่จะใช้เฮ็ดโครงเสามื้อนี้เนาะจ้า ก็เป็นไม้ยูคาที่เฮารื้อออกจากเถียงนาหลังเก่านั่นล่ะจ้า ส่วนไม้ที่เฮามาเฮ็ดแปนะคะทุกคน ก็คือเป็นไม้ที่เฮาซื้อมาเด้อจ้า ไม้มือสองนะคะทุกคน ไม้เก่าเขาเนาะจ้า เขาตัดออกแล้วแบบเขาบ่ได้ใช้จั่งซี้นะจ้า เฮาก็เลยไปขอซื้อเขามา มื้อวานนี้ปุ๋ยตอกตะปูใส่เสาไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้าทุกคน มื้อนี้เฮาก็จะเฮ็ดโครงหลังคาแค่อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ากว่าจะแล้วค่ะ ก็ใช้เวลาโดนเบิดมื้อคือกันนะคะ มื้อนี้เริ่มเฮ็ดประมาณจัก 10 โมงเช้าเนาะจ้า ไคแหน่ตั้งแต่ว่ามันครึ้มๆแหน่นะคะ มันบ่ได้แดดแฮงเนาะค่ะ ก็เลยสามารถเฮ็ดได้เบิดมื้อ ในส่วนของจั่วด้านบนเนาะจ้า เฮาก็จะต่อจากเถียงนาหลังเก่าเลยนะคะทุกคน ซึ่งเถียงนาหลังเก่าเนาะจ้า หลังคามันจะเบี้ยวแหน่นะคะ เพราะว่าเฮาเอาตามเสาจั่งซี้นะค่ะ เสามันเอียงจั่งซี้นะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าหลังคาฝั่งหนึ่งมันกว้างกว่า ฝั่งหนึ่งมันแคบกว่าจั่งซี้นะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะทุกคน บ่ได้มีปัญหากับการใช้งานนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะบ่ได้ตรงเป๊ะจั่งซี้นะ เฮ็ดงานคนเดียวมันจะช้าแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวปีนขึ้นปีนลงนะคะ ใส่สิตอกตะปู ใส่สิลงมาหยิบค้อน หยิบนั่นหยิบนี่จั่งซี้นะคะ มันก็เลยใช้เวลาอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นค่ะ กว่าจะได้ กว่าจะขึ้นโครงเฮ็ดจั่วมันได้นี่ก็ยากเติบหนึ่งอยู่จ้ะทุกคน วางแผนแล้ววางแผนอีกนะคะ ตัดไม้ออกแล้วตัดไม้ออกอีกจั่งซี้นะคะ มันบ่พอดี เฮ็ดตั้งแต่ 10 โมงเช้าเนาะจ้ะ จนตอนนี้นะคะ 4 โมงแลงแล้วค่ะ ก็ยังบ่ทันได้มีวี่แววว่าจะแล้วอยู่ บรรยากาศเถียงนาของเฮาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ อันใดคิดว่าดีก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะจ้า ที่จริงแล้วเนาะจ้า บ้านหลังน้อยๆส่ำนี้ปุ๋ยก็สามารถอยู่ได้เบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืนเลยนะคะทุกคน ก็ยังขาดอยู่นั่นก็คือห้องน้ำเนาะจ้าทุกคนค่ะ บริเวณนี้มันอยู่ไกลจากห้องน้ำอยู่คือกันนะคะ ย่างกลับไปเข้าห้องน้ำอยู่เถียงนาหลังใหญ่เนาะจ้า ก็บ่ทนย่างบัดทีนี้ ก็บ่แน่เด้อจ้า ต่อไปเฮาอาจจะได้เฮ็ดห้องน้ำน้อยๆไว้นะคะ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินจั่งซี้นะคะ เชื่อว่าถ้ามีห้องน้ำเนาะจ้า ก็ถือว่าเป็นห้องพักห้องหนึ่งที่แบบมีครบทุกอย่างพร้อมใช้งานแล้วนะคะ สามารถพักอาศัยได้แบบเต็ม 100% จั่งซี้นะคะ ในที่สุดเฮาก็เฮ็ดโครงหลังคาเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ประมาณ 5 โมงกว่าๆแล้ว ก่อนที่เฮาจะใส่ไพหญ้าเนาะจ้า เฮาจะต้องใส่ไม้ฮองแบบนี้ซะก่อนนะคะทุกคน บริเวณปลายเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้หางไพหญ้ามันตกลงมา ปุ๋ยก็จะใส่เป็นไม้ไผ่นะคะ หม่องนี้เนาะค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ตอกมัดค่ะ ไม้เฮาก็ไปเอาจากเถียงนาที่เฮาม้างออกนั่นล่ะเนาะจ้า เอามาใช้งานนะคะ ยังใช้ได้ดีอยู่เลยค่ะ ซึ่งไม้ไผ่เส้นนี้มอดบ่เจาะพร้อมนะคะทุกคน ทยอยขนไพหญ้ามาเทื่อละห้าอันหกอันเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะลองมุงเบิ่งเด้อค่ะทุกคน มื้อนี้มุงบ่แล้วหรอกนะคะ มื้ออื่นพุ้นล่ะจั่งสิแล้ว ไพหญ้าเก่าแบบนี้เนาะจ้า มันก็จะมีความบางลงไป แล้วก็ไพสั้นกว่าเก่านะคะ เฮาก็จะมุงถี่ๆเอาจ้า อย่างน้อยๆเนาะจ้า ระเบียงของเฮาก็สิมีฮ่มอยู่นะคะทุกคน แล้วก็ฝนตกลงมาจั่งซี้เนาะค่ะ ขอแค่น้ำบ่รั่วแค่นั้นก็โอเคแล้วล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามปุ๋ยฝากกดติดตามไว้นำนะคะ จะได้บ่พลาดในคลิปถัดไปที่ปุ๋ยลงค่ะ สวัสดีค่ะ